จังหวัดร้อยเอ็ด มอบบ้านผู้ยากไร้ เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ปี 2568 วันที่ 18 สิงหาคม 2568 ณ บ้านเลขที่ 15 หมู่ 9 ตำบลบุ่งเลิศ อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีมอบบ้าน ตามโครงการสร้างบ้านและซ่อมแซมบ้านเพื่อผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส ประจำปี 2568 เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม ให้แก่นางสาวสุวิมล บุตรดี โดยมีนางพัชรินทร์ ตุรซอง รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอเมยวดี และผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเข้าร่วม เพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสที่ประสบความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัย ให้มีบ้านที่มั่นคง ปลอดภัย และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อีกทั้งยังเป็นการรวมพลังความร่วมมือของภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนในพื้นที่ พร้อมมอบสิ่งของเครื่องใช้จำเป็น เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญของเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ในการช่วยเหลือประชาชนผู้ด้อยโอกาส และสร้างความเข้มแข็งให้กับสังคม สำหรับปี 2568 เหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ใช้งบประมาณจำนวน 4 ล้านบาท จากรายได้การจำหน่ายสลากกาชาดการกุศล ในงานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อสร้างบ้านใหม่ 18 หลัง หลังละ 150,000 บาท และซ่อมแซมบ้านอีก 26 หลัง ให้แก่ผู้ยากไร้ในพื้นที่ต่อไป